สวัสดีครับผมเน็ตออโต้นะฮะวันนี้ก็จะมารีวิวรถกระบะ4ประตูนะครับผม Mazda BT 50 Pro นะครับผมเครื่อง 2.2 hi-racer นะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะครับผมสีดำนะฮะปี 2018 นะครับผม คันนี้ก็ เป็นรถ มือเดียวออกศูนย์นะครับผมนะไมล์วิ่งเพียง 30,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะ รับประกันหลังการขายถึง 5 ปีเลยนะครับผม รถสภาพใหม่ยางใหม่แม็กใหม่เลยนะครับ นะหากท่านใดสนใจนะฮะติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0625260714 ได้เลยนะครับผม นะรถสภาพสวยเลยนะครับผมคันนี้ นะฮะ ได้สภาพใหม่เบาะหนังด้วยนะภายใน เบาะสะอาดนะครับไม่มีคราบนะครับผม นะฮะ ด้านหลังก็สะอาดนะฮะกว้างขวางมีพรม นะครับผม เพดานสะอาดนะครับผม สำหรับคอนโซลหน้านะครับผมก็จะมาพร้อมกับ เครื่องเสียง built-in จากโรงงานนะครับผมพวงมาลัยนะฮะก็มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าด้วยนะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ 35,000 กว่าโลนะครับ ครับเครื่องเสียงเดิมๆ built-in จากโรงงานสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผม ระบบแอร์แบบ manual นะครับ ระบบเกียร์ manual 6 speed นะครับผม ต่อไปมาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับผม คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับผมเชื้อเพลิงดีเซลนะฮะ ผมหัวน็อตเดิมนะฝากระโปรงหน้าไม่มีแกะนะครับ นะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับผม หากลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0625260714 ได้เลยนะครับผม ผมยินดีให้บริการนะครับ คันนี้นะผ่อนเพียงเดือนละ 8,600 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะจองโปรเพียง 99 บาทก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ ฟรีทุกอย่างเลยนะฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนต่อภาษีพรบฟรีเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้นะส่งมอบรถถึงที่นะครับผม ฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากจะได้คันนี้ไปครอบครองนะครับผมกรุณาฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวทางเราจะติดต่อกลับไปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สวัสดีครับ